ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน สัมภเวสีจอมขโมยบุญ การละครั้งหนึ่งไม่นานเท่าไหร่ในพระนครที่ผู้คนขวักไขว่ มีชายผู้หนึ่งนามว่าสมชาย เขาไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายไม่ใช่เป็นโจรผู้ร้ายแล้วก็ไม่เคยฆ่าแกล้งใคร แต่เขามีคุณสมบัติพิเศษที่โดดเด่นเสียยิ่งกว่าดาราหน้าใหม่นั่นก็คือ ความขี้เหนียวระดับตำนาน ความขี้เหนียวของสมชายนั้นคือลั่นไปทั่วทั้งแปดคุ้งน้ำ เขาใช้ถุงชาซองเดียวชงได้เจ็ดวัน วันสุดท้ายน้ำชาของเขาใสยิ่งกว่าน้ำเปล่า เขาเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สูดกลิ่นน้ำซุปแทนการซื้อกินโดยให้เหตุผลว่าอิ่มทิพย์ประหยัดดี งานบวชงานแต่งงานศพ สมชายไม่เคยใส่ซองแต่จะไปช่วยล้างจานตอนเลิกงานแล้วก็แอบเก็บเศษอาหารที่เหลือกลับบ้าน สบู่ก้อนหนึ่งเขาใช้มันจนบางเฉียบเท่ากระดาษ แล้วก็เอาเศษที่เหลือมาแปะรวมกันกับก้อนใหม่แล้วก็ใช้ต่อไปจนกว่าจะสลายไปในระดับอะตอม ชีวิตของสมชายวนเวียนอยู่กับการเก็บออมและก็ตระหนี่ถี่เหนียว คำว่าทำบุญไม่เคยอยู่ในพจนานุกรมของเขา เวลาใครชวนไปวัดเขามักจะบอกว่าบุญอยู่ที่ใจไม่ต้องใช้เงินหรอก แต่ใจของเขานั้นแห้งแล้งยิ่งกว่าทะเลทรายซาฮารา ไม่เคยมีเผื่อแผ่ไปถึงใครแม้กระทั่งตัวเอง แล้ววันหนึ่ง ชะตากรรมก็เล่นตลกอย่างเจ็บแสบ สมชายในวัยกลางคนเกิดอาการปวดท้องรุนแรง แต่ว่าด้วยความที่เสียดายเงินค่าหมอเขาจึงเลือกที่จะกินยาธาตุน้ำขาวตราลิงบินที่หมดอายุไปแล้วสามปี ผลลัพธ์ก็คือเขาได้บินสมชื่อจริงๆวิญญาณของเขาลอยออกจากร่างไปอย่างทุรักทุเลพร้อมกับความคิดสุดท้ายในหัวว่าให้รู้อย่างนี้ไปหาหมอฟรียังดีกว่าเว้ย เมื่อสมชายลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในสภาพโปร่งแสง ยืนอยู่หน้าประตูขนาดมหึมาที่ดูคล้ายๆกับด่านตรวจคนเข้าเมือง แต่ว่าแทนที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ตม.กลับเป็นท่านยมทูตหน้าตาบูดบึ้งสองตนกำลังนั่งจิบชาร้อนอยู่ ชื่ออะไร ยมทูตตนหนึ่งถามเสียงเรียบสสมสมชายครับผม ยมทูตอีกคนหนึ่งก้มมองสมุดหนังควายเล่มหนาเท่าอิฐมอน พลิกไปพลิกมาอยู่หลายนาทีก่อนจะขมวดคิ้วแล้วก็เกาหัวแกรกแกรกแกรก แปลกเว้ย ไม่เคยเจอเคสนี้เลย ยมทูตตนแรกพึมพำ มีอะไรเหรอครับท่าน สมชายถามอย่างหวาดหวาด บัญชีของแกนะสิมันว่างเปล่า ยมทูตตนที่สองตอบ ไม่ใช่ติดลบนะเว้ย แต่มันคือศูนย์เลยอะ แบบศูนย์สนิท เหมือนกระดาษขาวที่ยังไม่เคยถูกเขียนอะไรลงไปเลย ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยถวายสังฆทาน ไม่เคยแม้กระทั่งให้อาหารหมาจรจัดเลยหรือไงวะเนี่ย เออผมว่าบุญมันอยู่ที่ใจ ใจบ้านแกนะสิ ยมทูตตวาดลั่น ไม่มีแต้มบุญก็ผ่านประตูสวรรค์ไปไม่ได้ จะไปนรกเหรอบัญชีบาปของแกมันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็มีแต่บาปเล็กๆน้อยๆ ประเภทแอบหยิบพริกน้ำปลาในศูนย์อาหารกลับบ้าน เองไปเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนก่อนก็แล้วกันไป พอสิ้นเสียงตวาด ร่างของสมชายก็ถูกถีบกระเด็นออกมาสู่ภพภูมิของวิญญาณเร่ร่อนทันที ชีวิตสัมภเวสีของสมชายนั้นทุกข์ทรมานยิ่งกว่าตอนเป็นมนุษย์ซะอีก เขาทั้งหิวทั้งหนาวไม่มีเสื้อผ้าทิพย์สวยๆใส่เหมือนผีตนอื่น ไม่มีวิมานเล็กๆพอได้ซุกหัวนอนเพราะว่าของเขาพวกนั้นต้องใช้แต้มบุญในการแลกมาทั้งสิ้น สมชายกลายเป็นวิญญาณอนาถาใส่เสื้อยืดโปร่งแสงย้วยๆกับกางเกงขาสั้นสีซีดๆตัวเดียวที่เขาใส่ตอนตาย ความหิวโหยคือสิ่งที่ทรมานที่สุด เขามองเห็นลูกหลานของผีตนอื่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ พรันอาหารทิพย์ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าบรรพบุรุษของพวกเขา มีทั้งไก่ย่างทิพย์ข้าวสวยร้อนๆแกงเขียวหวานกลิ่นหอมฉุย ในขณะที่สมชายได้แต่นั่งมองตาละห้อย กลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อก ซึ่งมันก็เป็นแค่น้ำลายทิพย์ที่ไม่มีรสชาติอะไรเลย ไม่ไหวแล้วโว้ยหิวโว้ย สมชายคร่ำครวญ แล้ววันหนึ่ง ขณะที่กำลังลอยอย่างไร้จุดหมายผ่านหน้าวัดแห่งหนึ่ง เขาก็เห็นคุณยายท่านหนึ่ง กำลังใส่บาตรพระในตอนเช้า พอพระให้พรเสร็จ คุณยายก็กรวดน้ำพร้อมกับกล่าวว่า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง สมชายก็เห็นลำแสงสีทองอารามพุ่งออกมาจากขันน้ำของคุณยาย กำลังจะลอยขึ้นไปบนฟ้า และสัญชาตญาณความขี้เหนียวเอ้ยความเอาตัวรอดของเขาก็พลันบังเกิด เฮ้ยถ้าเราหาบุญเองไม่ได้ก็ขโมยบุญคนอื่นสิวะ คิดได้ดังนั้น สมชายก็รวบรวมพลังทั้งหมดพุ่งเข้าไปงับลำแสงสีทองนั้นไว้เหมือนกับหมางับแฟรนไชส์ไก่ทอด วับ ลำแสงสีทองวูบหายเข้าไปในร่างโปร่งแสงของเขา ความรู้สึกอิ่มเอมอย่างประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วสารพางกาย ความหิวโหยลดลงไปนิดนึงเสื้อยืดที่เคยโปร่งแสงก็ดูทึบขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สมชายตาโตเฮ้ยได้ผลไว้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ปฏิบัติการล่าบุญของสมชายก็ได้เริ่มต้นขึ้น เขาพัฒนาตัวเองจากสัมภเวสีธรรมดา กลายเป็นนักฉกบุญมืออาชีพ เขาจะคอยไปดักซุ่มอยู่ตามวัดวาอารามสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือแม้กระทั่งตามศาลพระภูมิหน้าบ้านคน เทคนิคของเขานับวันยิ่งแยบยลขึ้นเรื่อยๆ ดักปล้นกลางทาง คือเมื่อเห็นคนกรวดน้ำเขาก็จะไปยืนดักรออยู่ระหว่างคนกับพื้นดิน พอเขาเทน้ำลงพื้นปุ๊บ สมชายก็จะเอาปากไปจ่อรอรับลำแสงบุญที่พุ่งออกมาทันที เวลาคนสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลยาวๆอย่างเช่น เออขออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาปู่ย่าตายาย สมชายก็จะรีบแทรกชื่อตัวเองเข้าไปในใจแบบเนียนๆ สมชายครูบาอาจารย์ ในยมโลก เริ่มมีเสียงร่ำลือถึงวิญญาณบรรพบุรุษที่ได้รับของเซ่นไหว้ไม่ครบ เออลูกชายของฉันอุทิศพิซซ่าทิพย์มาให้ แล้วทำไมฉันได้แค่แป้งเปล่าๆวะและไอ้หน้ากับชีสมันหายไปไหน เออหลานสาวของข้าก็ส่งชานมไข่มุกทิพย์มาให้แท้ๆ แต่ก็ได้มาแค่แก้วเปล่าๆเท่านั้นก็น้ำแข็ง สมชายกลายเป็นที่รู้จักกันในนามของสมชายจอมดูด ร่างกายของเขาเริ่มทึบแสงขึ้นเรื่อยๆ มีเรี่ยวแรงมากขึ้น สามารถไปไหนมาไหนได้คล่องแคล่วว่องไว จนวิญญาณสัมภเวสีอื่นๆพากันอิจฉา แต่แล้ว การกระทำของเขาก็ไปเข้าหูท่านเจ้าที่ประจำวัดโพ ซึ่งเป็นอดีตขุนนางเก่าแก่สมัยรัตนโกสินทร์ มีความเนียบและก็เจ้าระเบียบอย่างที่สุด ท่านเจ้าที่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในบัญชีบุญของวัด ตัวเลขมันไม่ตรงกับความเป็นจริง บุญที่เข้ามามันน้อยกว่าที่ควรจะเป็น เหมือนมีคนแอบแฮประบบ ท่านเจ้าที่จึงวางแผนซ้อนแผน วันนั้นเป็นวันพระใหญ่ มีมหาเศรษฐีคนหนึ่งมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ถวายปัจจัยและสังฆทานชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่วัดเคยมีมา บุญในครั้งนี้มหาศาลขนาดที่ว่าลำแสงบุญน่าจะสว่างจ้ากว่าสปอตไลท์เป็นร้อยเท่า สมชายรู้ข่าวก็ตาลุกวาว โอ้โหงานช้าง งานนี้ถ้าดูดมาได้ละมึงเอ้ยอิ่มไปทั้งปีแน่ๆเขาลอยไปซุ่มอยู่บนยอดช่อฟ้าของโบสถ์ รอจังหวะที่ประธานในพิธีเริ่มกรวดน้ำ ข้าพเจ้า ขออุทิศมหากุศลผลบุญในครั้งนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับ และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ลำแสงบุญขนาดเท่าลำต้นตาลพวยพุ่งออกมาจากพื้นดินสว่างจ้าจนวิญญาณแถวนั้นต้องหยีตา ของข้า สมชายตะโกนในใจ พร้อมกับพุ่งดิ่งลงมาเพื่ออ้าปากเตรียมงาบคำใหญ่ทันที แต่ทว่าเฮ้ย ตาข่ายสีทองอารามอันหนึ่งปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่า ครอบร่างของสมชายเอาไว้อย่างจัง ติดกับแล้วไอ้หัวขโมย เสียงทรงอำนาจของเจ้าที่ดังขึ้น ท่านปรากฏกายในชุดขุนนางเต็มยศ ถือพัดอันใหญ่ยืนเท้าสะเอวอย่างผู้ชนะ ท่าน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 เจ้าที่ สมชายดิ้นรนอยู่ในตาข่ายปล่อยผมนะครับปล่อยผมผมเปล่าทำอะไรผิด เปล่าทำผิดเหรอ แล้วบุญกฐินที่หายไปเมื่อปีก่อนแล้วก็บุญข้าวสารร้อยกระสอบเมื่อเดือนที่แล้ว และบุญพระอ้อมผู้สูงอายุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฝีมือใคร ท่านเจ้าที่ร่ายยาวเป็นชุด สมชายถูกลากตัวไปศาลเตี้ยฉบับวิญญาณ โดยมีท่านเจ้าที่เป็นประธาน มีวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่โดนขโมยบุญไปเป็นโจทย์ร่วมยืนชี้หน้าด่ากันเซ็งแซ่ มันเอาเป็ดย่างทิพย์ของข้าไป แม่ใช่แล้วกางเกงในทิพย์ยี่ห้อลังของวัวฝีมือมังแน่แน่ สมชายจนมุมด้วยหลักฐาน เขาก้มหน้ารับสารภาพแต่โดยดี ท่านเจ้าที่เคาะพัดลงบนโต๊ะสามครั้ง เมื่อพิจารณาทางพยานหลักฐานแล้ว จำเลยมีความผิดจริงฐานลักทรัพย์บุญ แต่เนื่องจากจำเลยทำไปเพราะความหิวโหย และไม่รู้จักวิธีการสร้างบุญด้วยตนเอง ศาลจึงมีคำพิพากษาดังนี้ สมชายหลับตาปีรอรับชะตากรรม ให้ลงโทษนายสมชาย ด้วยการบำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลาห้าร้อยปีทิพย์ โดยให้ทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์บุญ ฮะ สมชายเบิกตาโพลง จากนี้ไป เอ็งมีหน้าที่รวบรวมบุญกุศลทั้งหมดที่สาธุชนอุทิศมา แล้วนำส่งให้ถึงมือผู้รับตามรายชื่อให้ถูกต้องครบถ้วน ห้ามมีการตกหล่น ห้ามแอบเปิดกล่อง ห้ามแอบชิมก่อนส่งเด็ดขาด และที่สำคัญ เอ็งจะไม่ได้ส่วนแบ่งจากบุญเหล่านั้นเลยแม้แต่ธุลีเดียว มันคือบทลงโทษที่เจ็บแสบที่สุดสำหรับคนขี้เหนียวอย่างสมชาย การได้จับต้องบุญกุศลมหาศาลทุกวัน แต่ไม่สามารถจะเก็บเอาไว้เป็นของตัวเองได้แม้แต่น้อย และแล้วตำนานของสมชายสัมภเวสี วี ไอ พี ก็ได้เปลี่ยนไป เขากลายเป็นสมชายไปรษณีย์ด่วนบุญ ที่ต้องลอยไปลอยมาส่งบุญตามออเดอร์ทั่วทุกภพภูมิ พร้อมกับเสียงบ่นอุบอิบในใจทุกครั้งที่เห็นอาหารทิพย์น่ากินน่ากินในกล่องพัสดุ โอ้ยรู้อย่างงี้ให้ตอนเป็นคนใส่บาตรสักครั้งก็ยังดีวะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรัก สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ